แต่ว่าเอาปะล่ะลองปะล่ะ
ไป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 ไอ้เต้นวิ่งขึ้นตึกดิ
วิ่งขึ้นตึกเลย
เราวิ่งดิหนุ่มขึ้นตามดิหนุ่มมึงวิ่งตามหลังได้ไหมอะอยู่ไกลเกินหนุ่ม วิ่งไหนก็ต้องวิ่งด้วยกันดีหนุ่ม
เออเฮ้ยเวลากูเล่นกับไอ้หนุ่มเหมือนกูเล่นคนเดียวเลยนะเว้ยจริง
มึงอย่าห่างเกิน มึงก็ไปอยู่ห่างเขาเกินอ่ะหนุ่มมึงอะไรเนี่ย
ข้างบนไม่มีพี่ข้างบนผมปิดรถให้หมดแล้วไปเลย
มัน
มึงไม่ลงเลย
ไกล เอาไงเราโดดเลย
อ้าวมันไม่โดดว่ะมันไม่ยอมโดดชั้นห้าว่ะ
เฮ้ยมันดูดาดฟ้าว่ะ
มันบอกเราเยอะเกินห่อเท่ากันห่อเท่ากัน
ไม่โดดอาร์ตโดดปะเอาโดดปะ
เนี่ยเห็นปะ
เอ้ยไม่ไอฟิวมันรอดูดาดฟ้าเห็นปะเอ็มมันชอบมองฟ้าเองมึงเห็นปะตัวเอเลี่ยนอะเห็นปะ
เอาโดดปะ เออเออว่ะเฮีย
เอาไง
เอาเลยปะล่ะ
ก็ ได้หมดอะได้หมด อยู่ที่ต้าคิดเลย
ไม่แต่มันขึ้นไปไม่น่ากลัวเกินว่ะไอฟิวก็อยู่ไอ้เหี้ย
ปีศาจ
เราโดดล่อให้เพื่อนขึ้นบันไดแดงได้นะเอาไง
มีสิทธิ์ตายเยอะเลยอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่แต่ โอ้โหที่มันแบ่ง
จะโดนรวบหรือเปล่าอะดิ
คนละจุดเลยว่ะไอ้เหี้ยมันอยู่คนละจุดเลย
เออ เอ้าใครแตกอะ
ๆอ่ะ
ไอ้ขึ้นไปแดงไอ้ตายโอ้พ่อเอ้ยไอ้เดี๋ยวป้าเดี๋ยวไป
ไปดิไปดิ
มุมขวาตึก มาหนึ่งสองสาม
พีชีพเลยน่ะ
ไปอาร์ตขึ้นแล้ว
ไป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 พวกมึงพุ่งขึ้นนะเห็นพุ่งขึ้นนะ มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นมาดิดิตรงเต็นท์สองนะเต็นท์สองนะเต็นท์ขวานะเต็นท์ขวานะ
เอาตัวไหน ได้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 
เต็นท์ขวานะเนี่ยตัวเดียวไอ้ไม้ดำไอ้ดำไอ้ดำ
มันดัก
เห็นแล้ว
หนึ่ง
ดาดฟ้าอยู่พี่
สอง
อาร์ตยังไม่ถึงเลย
กูถึงแล้ว
ใช่เหรออาร์ตก็ถึงแล้วเอาเดี๋ยวดิดิ
กูถึงแล้วเนี่ยเนี่ยหน้ากูเนี่ยมันเป็นกู
แตก
แตกแตกเกเอาดิดิมึงเก็บเอาไอ้ฟิวก่อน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 
อ่ะ
ไอ้ฟิวก่อนไอ้ฟิวฟิวฝั่งซ้ายฟิวฝั่งซ้ายฟิวฝั่งซ้ายไอ้ฟิวก่อนไอ้ฟิวก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาละ
ระวัง
ไอ้ฟิวแตกฟิวหัวหนึ่งไม่ตายหู
หัวหนึ่งไม่ตาย แตกแตกแตกสองแตกสอง
ไม่แตกสวยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยมันมืดมันมืดมันมืด
ไปไหนตามไปไหนจะท่าจะท่า
It's been too long, with too many wrongs. What have I done?
เนี่ย
อุ้ยหัวแตกเจ็บเจ็บมาก
You forgotten the words to our song. Now it's gone. Take it back, just for one night. Take all the wrongs and pretend that we're alright. Feel the rhythm in our souls, let 'em entwine.
เล่น
เดี๋ยวมึงดิ
'Cause you know what you do to me. It's not fair, I don't care. Take you there, make you mine before we're out of time. Let's synchronize.
นี่ไงแสนแตก
ว้าว เจอแล้ว เอา
Don't be so distant, don't be so distant, so distant, distant from me, from me. You're so close, and yet so far. So if I lay, if